มาตลาดกันอีกแก้วเอ้ย โอ้โหคนเยอะ
อันนี้คือประโยชน์เดินผ่านไปผ่านมาก็ลองแวะมาชิมกันสักถ้วยหนึ่ง
ตลาดนัด ปัก อะไรอะปลักแรดเนาะ
ถ้าอร่อยถูกใจก็คือท่านต้องไปแช่ไว้ ใต้ช่องฟรีซนะครับ
น้ำปลาไหล
รับรองว่าไม่ผิดหวังนะครับสำหรับท่านที่ไม่เคยเห็นต้นฉม ให้ลองได้ดูได้ชมกันด้วย
ซื้ออันนี้กินนะจ้าทุกคน ปลาหมึกกับปลาหวาน นี่จ้ามาเที่ยวว้ายไม่เลย หอย มาเที่ยวครับ เออก็เที่ยวปากหม้อเนาะ ลูกกินเปล่า เนาะ ก็ดีน่ากิน อะไรมันนึ่งเหรอ ถุงเท่าไหร่อะ เอามันนึ่งสองถุง มีอะไรมั่ง อุ้ยมะขามอ่อนก็น่ากิน เนี่ยเรียก FC เหรอเนี่ย ฮะ <laughs> จำปูนได้ใช่ไหม นี่
มาคนเดียวแล้วคะ
ฮะมาสามคนฮะ
มาสามคน
ดูเรื่อยเหรอ โอ้โหจะมายังไงได้ <laughs> เหรอ
ยังดูเลยกิน คนน้องสาวเนาะ
จ้ะอืมจ้ะ ดูปลา ปลาดุกนานะดามใช่ไหมเนาะ เออ ปลาดุกนาปลาหมอนานี่ปลาดุกโลเท่าไหร่แล้ว ก็ดี
จ้าตัวใหญ่
เท่าไหร่สามสิบบาทเหรออืมจ๋า
ฝากเข้าไปคุณยายหน่อย
ฝากส้มแม่คุณยายโอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs>
เพราะว่า เลี้ยงแม่เหมือนกัน
อ๋อ
<laughs> เลี้ยงคนแก่เหมือนกัน
จ้า
FC นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดูตลอด
<laughs> ไอ้นะบอกบอก
เจ๊เจ๊ไก่แซ่บเวอร์
เจ๊ไก่แซ่บเวอร์ใช่ไหมฝาก่มาโอเค
ใช เออฝากมา อ่ะฝากบอกให้คุณยายหน่อย
ค่ะขอบคุณค่ะ
บอก F FC คุณยาย
ค่ะขอบคุณค่ะ <laughs> อ่านะคะ อืม ตรงนี้ก็มีปลากระดี เจอ FC อีกแล้ว ปูนปูน เออปูนสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออ <laughs> ไม่มาจ้ะ <laughs> โอ้ หมูคนเยอะมากเลยวันนี้ทุกคน มีอะไรบ้าง หมู นี่ ขนมกล้วย ปลาหมึก ลูกมะขวิดมะขวิดเออลูกละห้าบาทใครจะกินมะขวิดมั่ง รู้จะกินอะไรวะ กับข้าวเขาน่ากิน ลูกชิ้นทำเอง หลายคนแน่นมาก คนเยอะมากเลยทุกคน ถ่ายคลิปให้ดูไม่ทั่วไม่ถึงนะ ให้ดูได้บ้างเป็นบางตอนแค่นั้นเอง <laughs> คนเยอะเยอะ ตลาดนัดปลักแรดจ้ะ เจอ fc เยอะแยะ
ร่ำรวย ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอเชิญร่วมแบ่งปันน้ำใจให้กับผู้พิการทางด้านสายให้กับผู้พิการทางด้านสายตา
เออ
เพื่อส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตผู้พิการขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงร่ำรวย
จานนี้เท่าไหร่อะ ฮะ <laughs> เดี๋ยวรายการอยู่ เยดอกไม้เหรอ เนี่ยจานที่มีปลาหมอกับปลาสลิดอะ จ้ะ เนี่ยอันนั้นน่ะ จ้ะ เท่าไหร่ อ่าอ่า
สิบบาท
ยายดอกไม้ชอบตื่นก่อน <laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ตื่นแล้ว โอ้ต้มแซ่บก็มีนะคะ มีตรงนี้ก็มี อันหมูแดดเดียวเหรอ เอาหมูจานหนึ่ง จ้ะ เท่าไหร่ห้าสิบเหรอ ไอตัวพันนี้คั่วยังเนี่ย ต้องไปคั่วเองใช่ไหม อ๋อคนเยอะนะคะ ปลาของทะเลก็มี หอยแครงอยากกินหอยแครง ขนม หมูยอ ลูกชิ้น กะหรี่ปลาบกะหรี่ปลา ปลาทูนะจ้าทุกคน นี่ ต้มยำป่า จ๋า พามาไม่ไหวอะ <laughs> เหรอ เหรอ ขอบคุณค่ะ เหรอ <laughs> เหรอ <laughs> จ้า ไอ้นี่หมู นะ อุ้ยกล้วยปิ้งมันปิ้ง อืม พุทรา ลูกพลับหกสิบ หมูทอด ฉันก็จะมาหาเสื้อสวยๆร้านนั้นทุกคน ยังหาไม่เจอเลยตรงไหนอยู่แล้วลืมไปแล้วเนี่ยอีซอยไหนก็ไม่รู้เนี่ย โอ้โห ตลาดใหญ่มากนะทุกคน คนก็เยอะแยะ เยอะแยะ จะมาหาเสื้อ เสื้อผ้าก็มีนะจ๊ะ ต้นไม้ นี่ นี่มาซอยนี้มั่งทุกคน ตามหาเสื้อสวย มาเดินตามหาซื้อเสื้อสวยทุกคน ยังไม่เจอ เฮ้ย เจอแล้วยัง เจอยัง ขนมบ้าบิน บ้าบินจ้า อันนี้อะไรเอ่ย เรากินอะไรสิบเข็ม เอาอันนี้สี่ไม้
ราดน้ำจิ้มไหมคะ
ราดเลย
ไม้ละสิบบาทเลยครับ
อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ย อันนี้ริมริมนี่คืออะไร
สันคอหมูค่ะ
อ๋อ
เหมือนกัน
เหมือนกันใช่ไหม น้ำจิ้มอร่อยอร่อย
ขีดถูกขีดร้อย
โลละสองร้อย
เนี่ยร้อยนึงแม่มาดูก่อนเร็วเยอะเลย
เยอะ โอ้ยโอเคทุกคนค่ะ ไม่ไหวหาทางออกแล้วกลับรถแล้ว เดินไม่ไหวด้วยปุ้น โอ้ยฉันเดินฉันก็ต้องอุ้มอย่างนี้ด้วยอ่ะ อุ้มลูกด้วย โอ้ยทุกคน คนเยอะมาก เดี๋ยวให้ดูนะ นี่รถก็จอดเต็มไปหมด นู่นนู่นนู่นเดี๋ยวไม่มีที่จอดรถ อ่ะปุ้นขึ้นไปก่อน โอ้ย ป้าเหนื่อยแล้วไม่ไหวลูกแย่ แย่แย่แย่โอ้โห ลูกหิวน้ำเปล่า นี่กินหมูปิ้งก่อน <laughs> พอได้หมูปิ้งปุ๊บออกเลยจ้ะ <laughs> ไม่ดูแล้วเสื้อ <laughs> อืม อืมเขามีผักด้วยทุกคน ผักดิบนะเขาให้หยิบเอง เยอะมาก แต่ฉันไม่มีมือหยิบอ่ะ ตัวมันปุ้นอ่ะ อืม กินไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยลดความอ้วน วันนี้กินก่อน อืม เจอ เอฟ ซี เยอะแยะเลย
ได้แค่นี้ ต้นใหญ่
เจ๊ไก่แซ่บเวอร์เขาฝากส้มไปให้ยาย อืม มีบรรยากาศทางนาด้วยทุกคน อืม อืมผม มีผักแก้มเยอะก็ดีเนาะก็ไม่ได้หยิบผักมา อร่อย อืม อันนี้ปลาหวานค่ะ
น้ำมันมันนะ
ไม่ได้มา ปลาหวานทอดแป้งหืมแป้งหนา
เอออันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ไม่อร่อย มีแต่แป้งหนาเบอะเลย อืม
เอา
ปลาหมึกก็มีนะ กำลังหิวฉันอ่ะอืม อือหือ